สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วค่ะ วันนี้เนาะตั้งแต่เช้าเลยพี่นาก็ ตัดแต่งต้นไม้นะพรวนดินบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็ฟื้นฟูเขาหน่อยเนาะ เออพี่นาจะพามาดูใบฉำฉานะ หรือว่าใบก้ามปูโอ้โห ใช้ประโยชน์ได้ไวมากๆเลย พี่นาเพิ่งจะปลูกได้สักปีกว่าๆเนี่ยเอาเม็ดเข้ามาเอาฝักมาให้แพะกินเนาะ ก็ขึ้นในไร่ในสวนนะคะก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะโอ้โหใช้ประโยชน์ได้ดีจริงๆเลยค่ะ ใบก้ามปูหรือใบฉำฉาเนาะ เขาก็เป็นปุ๋ยชั้นเยี่ยมเลยนะเพราะว่าเขาจัดอยู่ในอ่า พืชตระกูลถั่วนะคะนี่นี่พี่นาก็นำมาใส่นะใส่บอนสีมั่งไม้ดอกไม้ประดับนะใส่ในผักบ้างนะก็ได้ผลดีนะ พี่นาใส่เต็มเลยนะ นี่อ่าเสน่ห์จันแดงโกเมนของพี่นาก็แทงหลอดขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ใครกวนห่านเอ่ย ห่านขโมยซีนทุกทีเลยนี่นะคะ ก็รดน้ำเนาะ ชุ่มฉ่ำกันไปนะคะ จะให้ดูใบฉำฉาโอ้โห มันมันมัน ถ้าจะทำเป็นอาชีพนะถ้ามีที่ไร่ที่ นารกร้างว่างเปล่านะพี่นาสนับสนุนเลยนะปลูกฉำฉาทิ้งไว้เหอะโอ้โหขายได้นะ เออ ของพี่นาเนี่ยร้านต้นไม้ก็ยังอยากจะได้อยู่นะแต่ว่ามันยังน้อยนะยังน้อยพี่นาก็ รอให้เข้าต้นใหญ่ๆกว่านี้หน่อยนะถึงจะทำเป็นแบบว่า เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย ใบไม้อะไรพวกนี้นะผสมผสมดินบ้างอะไรบ้างนะนำไปส่งตามร้านต้นไม้ได้เลยนะคะนี่เห็นไหมพี่นาก็ใส่ไปในเนี่ย นี่เขาร่วงลงมาเต็มเลยนะคะ ใบฉำฉาทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ใบฉำฉา งามงามนะคะ อืม ยีหร่าของพี่นาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะรดน้ำแล้วก็มีใบฉำฉาหมักๆอยู่แถวเนี้ยค่ะ ก็งามค่ะ นี่ถั่วพูก็งามดูถั่วพูสิ <laughs> เล็กๆน้อยๆก็ยังงามนะคะเนี่ยใบฉำฉาทั้งนั้นเลยค่ะ นี่พี่นาจะให้ดูบนหลังคานะนี่อันนี้คือต้นของเขานะ ก็อยู่หลังคอกแพะนี่เองเพราะว่าแพะกินฝักใช่ไหมคะ แล้วก็ถ่ายออกมา เป็น เป็นเม็ดเป็นเม็ดฉำฉาหรือเขาคายออกมาประมาณเนี้ยเนี่ยมันก็ขึ้นเต็มเลยค่ะ เออพี่นาก็ชอบมากๆเลยพี่นาเป็นคนที่ชอบต้นไม้อยู่แล้วนะ ยิ่งมาเจอฉำฉาหรือว่าก้ามปูเนาะประโยชน์เยอะอีก แต่ว่าของพี่นาพื้นที่ไม่ไม่ไม่มากเนาะ ปลูกเยอะก็ไม่ได้นะนี่ขึ้นเองนะนะไม่ได้ปลูกแล้วค่ะ เนี่ยดูดูเขาร่วงหล่นอยู่บน อยู่บนหลังคาแพะเห็นไหมอะ ถ้าอยากได้ก็กวาดเอาลงมาบ้างอะไรบ้างนะเนี่ย พี่นาก็กวาดออกมา ถ้าเราอ่าจะทำปุ๋ยส่งเขาเนี่ยก็ไม่ยากเลยอ่ะ ปลูกอย่างเดียวนะ นานๆก็กวาดรวมกันแล้วก็นำไปอัด กระสอบ ถุงขายเนาะนะค้างอยู่บนค้างอยู่บนแสลงเต็มเลยนะเนี่ย พี่นาก็กวาดกวาดมาบ้างนะเนี่ยมาใส่ต้นไม้นะคะโอ้โห บอกได้เลยว่างามงามจริงๆเลยนะ ดูผักดูต้นไม้พี่นาแต่ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้มีปุ๋ยอะไรกับเขาเลย ปลูกตามยถากรรม <laughs> ใช้ใบใบไม้บ้างดินจากอ่ามูลแพะบ้าง นกกระทาบ้าง แล้วก็น้ำ น้ำก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะมันมันก็ไม่เยอะนะเพราะว่าพี่นาปลูกเล็กๆน้อยๆอย่างมะเขือก็เก็บกินบ้างนะ ไปแกงไปอะไรบ้างนะ ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า ดกซะจน เป็นกิโลไม่ใช่อย่างนั้นนะเนี่ยผักชีผักชีใช่ไหมอ่ะผักชีก็งามงามค่ะ อืม แล้วก็มีอ่างปลาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่นาก็ อ่าตักน้ำจากไอ้ ปลาเนี่ย จากน้ำตักน้ำจากอ่างปลามันก็เป็นขี้ปลาใช่ไหมคะก็มาลดต้นไม้เล็กๆน้อยๆได้นะ เห็นไหม เอ่อ กล้วยไม้ของพี่นาเนี่ยพี่นาใช้น้ำจาก จากน้ำปลานะ น้ำในอ่างปลาเนี่ยขึ้นไปลดนะคะเนี่ย แตกรากกันโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ งามงามจริงๆค่ะ เนี่ยพี่นาจะมาพูดถึงเอ่อ ฉำฉานี่แหละโอ้โหฉำฉาหรือว่าก้ามปูเนี่ยได้ผลจริงๆนะ สวยงามจริงๆนะยิ่งใส่บอนสีนะเนี่ยดูดิดูดิ อันนี้เป็นอโกนิมาเนาะไม่ใช่บอนเนี่ย เดี๋ยวพี่นาก็จะมานำมาใส่แบบเนี้ยค่ะ มะเขือเทศพี่นายังใส่เลยนะเห็นไหม โอ้ยก็สวยงาม เขามีเอ่อ สารอาหารที่ เป็นประโยชน์สำหรับต้นไม้ใบไม้อยู่แล้วเนาะ ต้นไม้ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นอะไรก็ได้นะคะเนี่ย จ้ะพี่นาก็มาทำคลิปสั้นๆเนาะให้ดูว่าพี่นาใช้ประโยชน์จากใบฉำฉานะคะ ใช้ประโยชน์ได้จริงนะแล้วก็ได้ผลดีจริงๆด้วยนะคะ หลายต้นเลยนะฉำฉาของพี่นาเนี่ยข้างหน้านี่ก็ฉำฉานะคะเนี่ยเนี่ยต้นนี้ก็ฉำฉา ต้นต้นน้อยนี่ก็ฉำฉาเนี่ยเนี่ยเนี่ยฉำฉาทั้งนั้นเลยเขาขึ้นเองค่ะ คือคือปล่อยปล่อยไว้ก่อนพี่นาไม่ได้ไม่ได้โค่นออกเนาะ ก็ดูว่าถ้าเขาเอ่อหนาแน่นเกินไปเนาะ มันรกเกินไปมันก็เอ่อ นำไปทำฟืน ไปทำอะไรได้หมดอะค่ะเนี่ย เนี่ยเขาขึ้นของเขาเองนะเนี่ยเพราะมันอยู่ใกล้คอกแพะใช่ไหมเนี่ยนี่ก็ต้นฉำฉานะคะ จ้าพี่นาก็พามาชมเนาะ โน่นเห็นไหมโน่นโน่นฉำฉานะคะนั่นนั่น อันนั้นคือร่มฉำฉาของพี่นาเนาะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ฉำฉา ฉำฉาหรือว่าก้ามปูเนาะ พี่นาอาจจะแหวกแนวเขาหน่อยไม่เหมือนใครเนาะพี่นานำฝักมาให้แพะของพี่นากินด้วย เออก็ไม่เห็นเป็นไรอะค่ะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะ ไม่เห็นเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเลยนะอุ้ยกินกันอร่อยอร่อยเขาคงคิดว่ามะขามหวานนะ <laughs> นึกว่ากินมะขามหวานยายเอามะขามหวานมาให้กินเหรอเนี่ยอร่อยจัง กินกันอุ้ยสนุกสนานค่ะ เนี่ยพี่นาก็ปลูกไว้ให้แพะเอาใบก็มาทำปุ๋ยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะเนี่ยใส่แต่ใบฉำฉานะคะเนี่ยใบฉำฉาแล้วก็ราดน้ำราดน้ำนะ สวยไหมล่ะสวยงามใช่ไหมล่ะ ค่ะพี่นาก็พามาชมแค่นี้เนาะ และพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะสวัสดีค่ะ